ปัญหาเรื่องของขยะถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูที่โรงเรียนวัดโบสถ์ครับว่าเขาจะมีวิธีการบริหารจัดการขยะในรูปแบบไหนยังไง ซึ่งเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนเลยนะครับ วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณทูลใจศรีพรหมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโบสถ์ครับ และก็คุณสุพรรษาคองครูผู้ช่วยสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีทั้งสองท่าน
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีอาจารย์แล้วก็น้องๆฝั่งนู้นด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยกคณะจากโรงเรียนวัดโบสถ์มาเลยเพื่อมาประชาสัมพันธ์ถึงโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ภายใต้ชื่อโครงการวัดโบสถ์ สาม อาร์ เอส West School นะคะ ผู้อำนวยการค่ะโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดโบสถ์ได้ยังไงคะ
ครับ เมื่ออดีตที่ผ่านมาเมื่อสักสามปีที่แล้วนะครับ เราเราได้ประชาพิจารณ์ปัญหาภายในโรงเรียนนะครับ ปรากฏว่าปัญหาเรื่องขยะเนี่ยเป็นเป็นปัญหาอันดับหนึ่งเลย ที่ทุกคนมองว่ามันเป็นปัญหาที่สร้างให้กับทางโรงเรียน
อืม
เพราะคนอยู่เยอะนักเรียนประมาณกี่คนกี่ระดับชั้น
นักเรียนเก้าร้อยคนครับ แล้วก็มีปวช ปวส อีกประมาณสามร้อยคน เป็นพันกว่าคน เรามีหลายระดับครับ มีอนุบาล มีประถม มีมัธยม และมี เอ็ม โอ ยู กับปวช วิไลบึงพระด้วยครับ มาสอนปวช ในโรงเรียนเราด้วย
อืม
ก็คนค่อนข้างเยอะ เสร็จแล้วก็การทิ้งขยะก็ค่อนข้างเยอะขึ้น
ครับ
ทิ้งขยะก็เต็มโรงเรียนเลยครับ ทั้งขยะ
คือถ้าจะไปดู
ทั้งขยะเป็นธรรมชาติ แล้วก็ขยะที่เป็นของที่ผลิตขึ้นมาเยอะ
ครับ คือตอนแรกเนี่ยก็คือเหมือนไปมองว่าเอ๊ะโรงเรียนเรามีปัญหาอะไรบ้างพอไปซาวเสียงไปสำรวจดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าปัญหาเรื่องของขยะเนี่ย
ครับ ทุกคน
มาเป็นอันดับหนึ่งเลย
ทุกคนเขียนเลยครับว่าหนึ่งคือขยะ
ขยะ คือพฤติกรรมของเด็กอะค่ะ
อ๋อ
ชอบกินกินเสร็จ
ครับ
ทิ้ง
ใช่ครับ
กินตรงไหนวางตรงนั้นก็เลยเป็นขยะอืม
นอกจากทิ้งในโรงเรียนเราแล้วยังทิ้งข้างๆด้วย ข้างวัดข้างหน้า
โอ้โฮ
อันนี้ถึงถึงชุมชนเลย
ไปลามไปทุกที่ครับ
ครับ
โอ้
ครับ
ก็เลยมีโครงการดีๆขึ้นมานะครับเริ่มเริ่มยังไงครับโครงการเราเรามีแนวคิดหรืออะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ อ่า ก็ต่อสู้กับปัญหานี้มาสามปีเหมือนกันครับ ว่าเขาเขาทำเรื่องอย่างนี้แล้วแก้ปัญหายังไง เราก็สรุปแล้วเราทำมาสามปีเราพบว่าสิ่งที่ทุกวันนี้สำเร็จขึ้นมาหนึ่งมันก็คือต้องใช้สูตรของตามศาสตร์พระราชาเลยก็คือปลูกป่าในใจคนก็ปลูกความรักในการที่อนุรักษ์โลกเราในใจเขาให้ได้ทีแรกก็ปลูกแต่เด็กก็ไม่ค่อยสำเร็จนะครับ
อืม อืม
ปลูกจากครูด้วย
อ่
อืม
ปลูกจากผอ.ด้วยปลูกจากครูด้วยปลูกกับทุกคน
า
ครับ
นักการภารโรงกันทุกคนให้เขารู้จักว่านี่คือปัญหาของเรานะมันก็ดีขึ้นดีขึ้นแต่ทำให้ขยะหายไป
ค่ะ
ตัวเนี้ยเป็นเวอร์ชันสองขึ้นมาแล้วหลังจากที่เรากำจัดขยะได้พอใจแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็จะเกิดโครงการนี้เป็นต่อยอด
เป็นการต่อยอด
ครับผมเป็น
อ๋อ
เดี๋ยวให้ครูสุพรรณสารเล่าให้ฟังก่อนก่อนที่จะมีโครงการต่อยอดได้แบบทุกวันนี้
ต่อยอดตัวนี้ ครับ
อืม
ทำยังไงกันบ้าง จับมือจูงกันมายังไงบ้าง เพราะว่าเด็กเยอะ เก้าร้อย คนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขยะในทั้งในโรงเรียนทั้งนอกโรงเรียนเต็มไปหมดเลยทำยังไงคะอย่างเงี้ย
ค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ ตอนแรกเลยนักเรียนนะคะ จุดเริ่มต้นจริงๆมาจากนักเรียนเลยก็คือเข้ามาปรึกษาคุณครูขยะเยอะจังเลยทำยังไงดีนะคะ
อืม อืม อืม
ก็เลยเกิดเป็น อ้าว มาปรึกษากัน เพราะฉะนั้นเราหาวิธีทำที่จะให้ขยะมันลดลงดีไหมนะคะ จึงเกิดหลักการขึ้นมาทำโครงการขึ้นมานะคะ
ค่ะ
โดยการเอาหลักธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็คือหลักธรรมของอริยสัจสี่
อื
อ่า ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคสี่อย่าง
ม อือฮึ
ทุกปัญหาปัญหาของเราเนี่ยก็จะเป็นขยะ
อือฮึ
นะคะ ขยะในโรงเรียนนะคะ สมุทัยมหาสาเหตุซีเพราะอะไรนะคะ
ค่ะ
โรงเรียนเราเนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เป็นหอประชุมใหญ่ จะมีคนมาเข้ามาจัดกิจกรรมเยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นป้ายโฟมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าเอาไปเผาก็มลภาวะเนาะ
ใช่พี เอ็ม สองจุดห้าอีก
ใช่ แล้วก็ถ้าเอาไปทิ้งกว่าจะย่อยสลายนาน ก็เลย อ้าว ก็เอามาทำเป็นสินค้าสิ่งของดีไหม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต่อไปก็ต่อยอดอีก แล้วมีอะไรอีกที่เป็นขยะนะคะ แล้วเราขายได้ก็เอามาสร้างเป็นสินค้าเอามาต่อยอด
ใช่ สอนให้เด็กรู้จักการคัดแยกขยะก่อนเลยจะได้รู้ว่าขยะมีกี่ประเภทแล้วแต่ละประเภทใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างอืม
ใช่ ใช่ค่ะ อ่ะ สุดท้ายแล้วก็เกิดมาเป็นชิ้นงาน แล้วก็คิดมาว่า เออ นักเรียนอยากจะทำชิ้นงานอะไรดี เด็กก็เลยร่วมกันคิดว่า เออ น่าจะเป็นสิ่งของตกแต่ง
อ้อ
อ่า ช่วงนี้คนก็เริ่มมีแบบ เออ น่าจะเอามาตกแต่งได้บ้างอะไรบ้าง
ยุคนี้คนชอบต้นไม้อายุคโควิดนี้คนชอบต้นไม้
ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นคนปลูกต้นไม้เยอะ
อา
เด็กๆก็เลยคิดว่าทำเป็นสวนน้ำดีไหม
อืม
เออ ก็เลยดี ก็เลยเอามาพัฒนาขึ้นมาเป็นรูปแบบโดยใช้กระบวนการอีก ก็คือ สาม อาร์ สาม อาร์มี
ค่ะ
Reduce Reuse และ Recycle
รีไซเคิลค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เกิดมาเป็นโครงการ ร่วมกับ อ่า เศรษฐกิจพอเพียง ลองเอามาบูรณาการใช้ต่อยอดเรื่อยๆ ก็ขึ้นมาเป็นตัวโครงการ
คุณเจตนี่ทุกศาสตร์มารวมไว้เลยนะคุณ
ครับผมโอ้โหมีเรื่องของศาสนาพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ไม่ใช่ทำแบบว่าคุณครูเดินนำอย่างเดียวแต่ว่ายังฟังเสียงของเด็กแล้วก็ช่วยกันกำหนดทิศทางว่าจะไปทาง
อา พานักเรียนไปด้วย
ครับ
ไหนยังไงแต่ว่าผมว่าจุดที่ยากที่สุดน่าจะเป็นจุดเริ่มต้น
ใช
ตอนที่โอ้โหขยะมันเกลื่อนน่ะขยะมันเกลื่อนไม่ใช่แค่ในโรงเรียนแต่ว่ามันไปข้างๆทางออกนอกโรงเรียนเป็นเด็กของเราออกไปทิ้ง
่
ครับ
ตอนเริ่มแก้ไขเนี่ยที่ที่บอกว่าปลูกป่าในใจคนเนี่ยเริ่มที่จิตสำนึกของเราเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างครับภาพมันค่อยๆมายังไงเล่าให้คุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งฮะ
อืม ยากนะครับ ยากในการที่ปลูกป่าครับที่
แล้วเด็กด้วย
อ่า ในพระราชดำรัสท่านให้ไว้เนี่ย ยากนะครับที่จะทำให้มันเข้าไปอยู่ข้างใน เพราะว่าการ การสร้างความตระหนักเนี่ย เข้าไปที่มันอยู่ข้างในสร้างยาก แต่ว่าเราอาศัยความ ความเพียร ค่อยๆค่อยๆซึมซับรุ่นต่อรุ่นจากตัวเล็กๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับรุ่นรุ่นแล้วก็ เขาว่า ไม่ไม่ย่อท้อต่อต่อการทำงาน
ครับ
ค่อยๆ เตือนค่อยๆสั่งสอนค่อยๆอบรมแล้วก็ให้ช่วยกันให้เกิดความรักใน
อืม
อ
องค์กร
ื
ในเหมือนกับว่าโรงเรียนเป็นบ้าน
ม ค่ะ
ให้เกิดความรักบ้านถ้าบ้านเราสวยน่าอยู่เราก็มีความสุข
อืม ใช
พยายามส่ร้าง
ค่ะ
สร้างในใจให้ได้ปลูกต้นไม้ให้งอกงามให้ได้
ครับ อืม
ปีนี้เขาค่อนข้างโตแล้วก็งอกงามในใจของทุกคน
ค่ะ แสดงว่าเริ่มต้นจากครูเนี่ยทำให้เห็นก่อน
อา
ใช่ครับ
เพราะโรงเรียนเป็นบ้าน คุณครูก็เปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้ลูกดู ทำแบบนี้นะลูก ทำแล้วมันสะอาดทำแล้วดี
ครับ ครับ
เด็กก็เลยเห็นแล้วก็ทำตาม เพราะว่ามันดีจริง ๆ
อ้าวนะครับ
ครับ
ใช้เวลานานไหมครับ กว่าจะเห็น เห็นแบบว่าพอไหว อะไรอย่างเงี้ย
มาถึงตรงโครงการนี้ใช้เวลา สามปีกับปีนี้แหละครับ
นะครับ
สาม ปีนะ
คือเผื่อเป็นตัวอย่างให้โรงเรียนอื่นว่า
ครับ
ใช
ครับ
จุดเริ่มต้นมั่น มันอาจจะยากหน่อยหนึ่ง แต่ว่าพอผ่านไปแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นผลงานแล้วครับว่า
ครับ
เนี่ยแหละขยะ
แต่ก่อนไม่อยากให้ใครมาดูโรงเรียนนะครับ
ครับ
มันอายเขาครับ
อ
เออ
ื
ขยะเยอะครับ
ม ขยะเยอะ
ตอนที่เราจะทำโรงเรียนปีประมาณปีหกหนึ่งเราจะทำโรงเรียนพระราชทานครับต้องให้ในหมู่บ้านระดมคนมาช่วยทั้งหมู่บ้านเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาเราก็มีปณิธานว่าเราจะไม่ให้ใครมาช่วยเรา
อืม
เราต้องช่วยตัวเอง
อ้าว นะครับ
เพื่อที่จะทำให้บ้านสะอาด
ครับเดี๋ยวช่วงนี้จะให้คุณสิรินาถพาไปดูผลงานครับ
ครับ
หลังจากผ่านไป สาม ปี ปลูกป่าในใจนักเรียนทุกคนเรียบร้อยแล้ว ขยะออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับ ของโรงเรียนวัดโบสถ์
หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะ การปลูกป่าในใจคนในการที่จะทำให้น้องๆเนี่ยรักแล้วก็ดูแลเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ สวยงามมากๆเลยดิฉันดูด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่เชื่อเลยนะคะว่าทำมาจากโฟมคุณผู้ชมค่ะ กลายเป็นสวนถาดสวนน้ำแบบนี้นะคะ อยู่ด้านข้างดิฉัน สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ อาจารย์เรวัตจันทวงศ์นะคะ ครูชำนาญการเล่าให้น้องอ้อมฟังหน่อยว่าจากโฟมธรรมดาเนี่ยกลายเป็นของสวยๆงามๆแบบนี้ได้ยังไงคะอาจารย์
ครับอ่าในในโรงเรียนของเราเนี่ยจะจัดกิจกรรมหลายๆอย่างครับก็คือจะใช้โฟมเป็นตัวเขียนชื่องานจุดเช็คอินต่างๆคราวนี้อ่าปัญหาที่เราพบก็คือว่าโฟมใช้แล้ว
ค่ะ อืม
ทิ้งอย่างเดียวครับ
อืม
ไม่รู้จะไปทำอะไรจะ
เวลาเด็กบีบเล่นนี่โอ้โหเต็มไปหมดเลย
อ่าใช่ครับก็ก็เลยจากที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยก็เด็กๆก็มาปรึกษากันครูแล้วเราจะแก้ปัญหาโฟมนี้ยังไงก็ เราก็มาช่วยกันคิดว่าเราจะออกแบบเป็นยังไงดีก็อย่างที่ในยุคนี้ต้นไม้สีเขียว ช่วยในการ ทำให้เรามีความสดชื่นขึ้นแก้ปัญหาโฟมได้ก็เลยเอามา
ค่ะ อือฮึ
ประกอบเป็นตัวนี้เป็นสวนน้ำขึ้นมาโดยที่เริ่มเริ่มแรกๆเนี่ยก็ทดลองหลายๆอย่างทำยังไงให้เป็นรูปทรงทำยังไงให้มันออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
ก็คือ จนมาจบด้วยวิธีกระบวนการที่ใช้องค์ความรู้อื่นๆ เช่นการการก่อสร้างเข้ามาอย่างเงี้
อ้อ
ยเช่นการผสมปูน การใช้ปูนมามาเป็นตัวหล่อให้เกิด ลักษณะที่เป็นเหมือนกับหินจริงๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้ว
แล้วก็การใช้สีเข้ามาช่วย แล้วก็วัสดุตกแต่งอย่างอื่นที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ได้อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ ค่ะ
เช่น ส่วนที่ยังเห็นอย่างนี้ก็คือเป็นพวกฟองน้ำที่ใช้จากเก้าอี้ที่พังแล้วที่อย่างที่เก้าอี้ที่เรานั่งกันอยู่นะครับเอามาปั่นผ่านกระบวนการของการรีไซเคิลอีกทีครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วจากเนื้อโฟมที่คุณครูได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะ เรามีการผสมผสานระหว่างปูนซีเมนต์นะคะ แล้วเราทำให้เขาเนี่ยขึ้นรูปได้ยังไงคะ โฟมกับปูนซีเมนต์มันไม่น่าที่จะเป็นเนื้อเดียวกันได้ เราทำยังไงคะ?
ครับอ่าอย่างอย่างตัวอย่างที่อยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยครับอย่างตัวอย่างที่อยู่ด้านหน้าก็คือเราจะใช้ทำเป็นชั้นครับ
ค่ะ
เหมือนกับการเหมือนกับการก่ออิฐบ้านเลยก็คือใช้
อ๋อ ใช้โฟมแทนอิฐ เสร็จแล้วก็เอาปูนซีเมนต์เนี่ยเคลือบทับไป
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ๋อ แบบนั้น
เสร็จแล้วเราก็มาใช้สีใช้สีอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะป้องกันน้ำใช่ครับ
ระบาย อ๋อ
ป้องกันการละลาย
อย่างงี้อายุการใช้งานใช้ได้นานไหมคะอาจารย์?
นานครับนาน
สวยงามด้วยเนาะ แล้วจากที่เรามีชิ้นงานนี้ออกมา ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ?
อืม ก็ตอนนี้ก็เราตัวนี้เราออกมาประมาณได้สักเดือนหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มมี ชุมชนที่จะเริ่มมองเห็นฮะ
อ
เริ่มมองเห็นแล้วก็จะเริ่มที่จะสั่งสั่งเราเข้ามาแล้ว
ืม อันนี้คือ
ออเดอร์เข้ามา
ถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อได้โดยตรงที่โรงเรียนวัดโบสถ์เลยนะคะ
ครับ
ขออนุญาตถามราคาได้ไหมคะ?
อ๋อมีมีมีหลายราคาครับอย่าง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 เช่นที่เราทำมาก็คืออย่างกับตัวใหญ่อย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับวัสดุอ่างที่เรานำมาประกอบด้วย
ค่ะ
ตัวเล็กก็จะถูกลงอีกหน่อยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วเงินรายได้ที่ได้เนี่ยเป็นของน้อง
อืม อืม
ๆ หรือว่าเป็นของโรงเรียนคะ?
อ๋อเป็นเราหักเป็นสองส่วนครับก็คือให้ให้เป็นค่าแรงของน้องด้วยแล้วก็ช่วยบำรุงสถานศึกษาด้วยส่วนหนึ่งครับ
อ๋อ ขออนุญาตคุยกับน้อง ๆ ได้ไหมคะ พี่อ้อมขอตัวแทน หนึ่ง คนยกมือค่ะ โอเคค่ะ แนะนำตัวชื่อน้องอะไรคะ?
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกัลยาสุขไทยสงฆ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอนค่ะ
น้องแอนอยู่ ป.อะไรลูก?
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
อ๋อ ม. สาม โอ้ พี่อ้อมนึกว่าอยู่ประถมอยู่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวเท่ากันเลยนะเราเนี่ยนะคะ อา เข้ามาอยู่ในชมรมได้ทำกิจกรรมแบบนี้ได้ลดขยะในโรงเรียน โรงเรียนเราสวยขึ้น แล้วเราก็มีรายได้จากการทำกิจกรรมนี้รู้สึกยังไงบ้าง?
ก็รู้สึกดีด้วยค่ะ เพราะว่าขยะก็ได้ลดลงไปด้วย แล้วก็ได้สร้างมูลค่าให้กับขยะเหล่านี้ด้วยค่ะ
อืม เชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ให้ไปสนับสนุนหน่อยไหมลูก?
ก็อยากจะขอทุกๆคนนะคะ มาช่วยกันซื้อหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นใบเป็นขยะที่ได้ประโยชน์มากๆค่ะ แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับขยะเหล่านี้ด้วยค่ะ
อา ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณน้อง ๆ ค่ะ แหม ใบนี้ต้องขอยกกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ สวยงามมาก ๆ เลย ส่งต่อให้คุณเจตค่ะ
ถามคุณครูสุพรรษานะครับผมว่าหลังจากเห็นผลออกมาเป็นรูปธรรมแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
สิ่งที่มันเปลี่ยนไปในโรงเรียนนะครับ
รู้สึกอย่างแรกเลยคือดีใจ ดีใจที่อย่างแรกคือนักเรียนมีจุดเริ่มต้นด้วยตัวเองเลยว่าเห็นปัญหาของโรงเรียนแล้วก็เริ่มทำด้วยตัวเองแล้วเข้ามาปรึกษาคุณครูซึ่งคุณครูก็เป็นคนชี้นำให้อีกทีไม่ได้เราไปบังคับขู่เข็นให้เด็กต้องเรียนต้องทำนะอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมาจากจิตใจอย่างที่คุณผอบอกนะผอก็บอกว่าปลูกมาจากใจของคนอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นักเรียนเรามีและตั้งแต่นั้นมาปัญหาขยะโรงเรียนเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
บรรยากาศในโรงเรียนน่าจะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะสะอาดเรียบร้อย
พอไม่มีขยะก็สะอาดเรียบร้อยเลยผอครับสุดท้ายฝากถึงคุณผู้ชมครับที่อาจจะอยากทำแบบนี้ให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านในชุมชนด้วยครับ
ค่ะ
ครับ ก็มันสามารถแก้ปัญหาได้ของปัญหาต่างๆนะครับ ถ้าเรารู้จักการแก้ปัญหาที่ถูกทางนะครับ โดยการสร้างความตระหนักในจิตใจก่อนในทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ร่วมกันในที่มีส่วนร่วมนะครับ มีส่วนได้ส่วนเสีย สามารถช่วยกันได้คนละเล็กละน้อย โดยการตระหนักเข้าไปในหัวใจของเรา แล้วปัญหาก็จะแก้ได้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่าน
ขอบพระคุณ
ครับ
นะคะ
ครับ
ผมสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณน้องๆขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณ
ครับ
ด้วยนะค
ครับ
ค่ะ
ะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมสนใจก็สามารถติดต่อกันได้ที่โรงเรียนวัดโบสถ์นะคะ และเชื่อเลยที่โรงเรียนวัดโบสถ์ตอนนี้น้องๆเห็นขยะนี่รีบเลยนะแย่งกันเก็บ
แย่งกัน
เพราะว่าสร้างมูลค่าได้สร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พักผ่อนวันหยุดอย่างมีความสุขนะคะคุณผู้ชมคะขับรถเดินทางไปไหนก็ตรวจสอบสภาพรถก่อนเดินทาง แล้วก็มีสติก่อนสตาร์ทด้วยนะคะ
ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเราทั้งหมดทีมงาน เอ็น บี ที พิษณุโลกต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันจันทร์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ